ค่ะสวัสดีนะคะ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ได้มาแกะกล่องนะคะ มีพัสดุมาส่งนะคะ มาลุ้นดูนะคะ ว่าในกล่องจะเป็นอะไรนะคะ นี่นะคะ ให้น้องเอิร์ธแกะกล่องนะคะแม่ๆดูซิเป็นอะไร ดูนะคะแม่ๆเป็นกล่องของใครเนาะนะคะ แกะดีๆ ปาดเลย ก็บ่จีอัน นี่นะคะ โอ้ เป็นวอลเปเปอร์นะคะ ของคุณแม่ยิ้มนะคะ แม่ยิ้มส่งของฝากมาให้นะคะ มีอะไรบ้างเนาะนะคะ ต้องขอขอบพระคุณแม่ยิ้มมากๆเลยนะ โอ้ มีผ้าถุงนะคะ นี่2ถุงนะ ผ้าถุง มีคอลลาเจนนะคะ แล้วก็มีวอลเปเปอร์นะคะ2แผ่น มีอะไรอีก โอ้ นี่เป็นกล่องฝากของแม่ดิวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งให้คนหลายนะคะ ให้แม่ดิวนะคะ ของแม่ขันนะคะ ส่วนนู่นเป็นอะไร เป็นเสื้อ ดูเสื้อของใคร เสื้อหรือเป็นอะไรดูสิ ให้น้องเอิร์ธเปิดดูนะคะแม่ๆ
เสื้อ
เปิดดูสิ โอ้โห เป็นเสื้อนะคะ โอ้ นะคะ เสื้อสวยนะคะแม่
สวยยังไงล่ะ ฝั่งนึงแขนสั้นฝั่งนึงแขนยาว
ไม่ใช่ ก็แขนยาวทั้งคู่นะ น้องเอิร์ธดูไม่ถนัดโอ้ ต้องขอขอบพระคุณแม่ยิ้มมากๆเลยนะคะ เสื้อสวยนะคะ ทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงส่งมาให้นะคะ แล้วก็มีวอลเปเปอร์ด้วยนะ
นี่น้องใคร
ตัวนั้นของแม่ดิวนะคะ เดี๋ยวจะส่งไปให้แม่ดิวตัวนั้นของ นี่นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่ยิ้มมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ร่ำรวยเงินทอง การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ปู่ประกำช้างปกปักรักษาคุณแม่ทั้งครอบครัวด้วยเถิดนะคะ สาธุสาธุนะคะ นี่นะคะ น้องเอิร์ธไม่มีของศรีนวลเลยวันนี้ <laughs> นี่นะคะ เป็นวอลเปเปอร์เดี๋ยว จะให้น้องเอิร์ธนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะให้น้องเอิร์ธไปติดนะคะแม่ๆช่วงนี้ ก็ต้องขอโทษขออภัยแม่ๆด้วยนะคะ วันนี้ คืออาจจะไม่ได้ไลฟ์นะคะแม่ๆเพราะว่าช่วงนี้ ติดงานขาวดำที่บ้านนะคะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็จะขออนุญาตแม่ๆจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ